ให้แล้ว
ปักใหม่แล
แก้วรักสอ้งเราอ่ะ
ว แกปักแล้วปักแล้วปักแล้วพี่อุ้ย
สามารถไปจิ้มลิงก์ได้ตรงที่แคปชั่นได้นะครับ
มันขึ้นจากตรง
ใช่
ผม
นี้
แคปชั่นก็จิ้มลิงก์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญสั่งแล้วนะคะ อย่าลืมโอนนะคะเพราะว่าไม่มีปลายทาง
มาแล้วทีนี้ ทุกคนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับมาแล้วนะคลิกตรงนี้เลยทีเนี้ยมาแล้วโอเคได้แล้ว 100%
ใช่
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดี
ล้านเปอร์เซ็นต์ นะ
เด็กน้อยก็ใส่ได้นะคะแม่แม่ได้ไหม
ได้แล้วมาเช็คหน่อยเช็คหน่อยได้ยังได้ยัง
ส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยนะคะทุกคน
ได้แล้วครับได้แล้ว ได้แล้วนะครับผมใครสนใจนะครับสามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมตอนนี้
ใช่ค่ะจิ้มลิงก์
ลิงก์กลับมาเป็นปกติแล้วครับผม
จิ้มลิงก์
เออฉันกำลังถามอยู่ว่าไม่มีแบบนี้หรอ
จิ้มลิงก์ใส่รหัสนะคะใส่
ฉันเห็นล่างอยู่เมื่อกี้
พี่พายขาย
รหัส
เออ
ตามด้วย
พี่พายขายเลย
เออโอเคมาละ
จำนวนนะคะได้แล้วได้แล้วมาแล
โอเค
ได้แล้
้ ว
เย
ว โอนรั้วๆโอนรัว
โอนรัวๆนะคะส่งฟรี
มีตั้งแต่ไซส์ไหนถึงไซส์ไหนเอ
มี่ตั้งแต่
ย
XS นะคะถึง 5XL เลยพี่
ว้า
ๆว้า
ชา
ว
บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับทุกๆท่าน
ว ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเด็กกะโอ้
โอ้ย
ยหนู เด็กเล็กเด็กโตเด็กกับผู้ใหญ่ไซส์ไหนก็ใส่ได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามีตั้งแต่ XS ถึง 5XL เลยนะคะทุกคน
ใช่ครับผม
นี
สีก็เป็นประมาณนี้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวขอ
่
ใช
ผม
อนุญาต
่
เดี๋ยวให้ดูในหุ่นนะครับผมสีจะเป็นสีฟ้าสดใส
บอกเลยว่าเสื้อ สีสวยมากแล้วเป็นไล่เฉดสีแบบเข้มลงมาอ่อน
สวยมาก แมนครับ
อย่างนี้
ไล่ volume นะครับผม volume ลงไป
ซักดูสมัยก่อนสีบ่จืดบ่ซีด
แม
สีสดใสเหมือนเดิม
น
สีไม่ตกแน่นอน
แมนใครใส่ก็สวยก็หล่อ
ย้ำรหัสย้ำรหัสให้เขาหน่อย
อ่ะ
รหัสนะครับผมรหัสสั่งซื้อ
ไปใส่บอกวิธีด้วย
รหัสสั่งซื้อนะคะแม่แม่จ๋ารหัสสั่งซื้อนะคะหนึ่งตัวนะคะ จิ้มลิงก์เข้าไปแล้วพิมพ์รหัสต่อเต่าหนึ่งตามด้วยไซส์นะคะ
อ่ะปุ๊บพูดต่อจะทำให้เขาดูอ่ะ
ต่อมา อ่ะ ต่อไปนะคะสองตัวพิมพ์ต่อเต่าสองตามด้วยไซส์เท่ากับจำนวนค่ะต่อไปนะคะสามตัวพิมพ์ต่อเต่าสามนะคะแล้วก็ตามด้วยไซส์แล้วก็เท่ากับจำนวนค่ะ ถ้าสี่ตัวพิมพ์ต่อเต่าสี่ตามด้วยไซส์เท่ากับจำนวนนะคะ
ก็หมายถึงว่า พิมพ์รหัสต่อเต่าหนึ่งแล้วก็พี่น้องอยากได้จักโตใส่ใดกับพิมพ์ตามนั้นนะคะทุกคน
แมนครับ
นี
เสื้อสวย่มากเลยอยากให้ทุกคนได้ใส่อ่ะ
ใช่ แล้วผ้าน่ะเบาสบายมากแล้วก็ใส่แล้วน่ะไม่ร้อนเลยเพราะว่าเราเคยใส่ไปอันนั้นไง
ใช่ครับใช่
EP 10ที่เราใส่ไปเล่นเกมกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เจนนี่ใส่ไซส์
คือ
S ค่ะ
สบายมากคือใส่สบายมากนะคะทุกคนไม่ร้อนเลย
ต่อเต่า L เนาะ
FC โตเกียวเนี่ยต้องมีทุกหน้าเวทีนะครับเนี่ย
ต่อเต่าอะไรนะ
ต่อเต่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งตัวตามด้วยไซส์ครับถ้ารับสองตัวพิมพ์ต่อเต่าสองแล้วก็แจ้งไซส์เท่ากับจำนวนอีกทีนึงครับถ้ารับสามตัวพิมพ์ต่อเต่าสามแจ้งไซส์เท่ากับจำนวน
ใช่
ใช
นะคะ
่
ถ้ารับสี่ตัวพิมพ์ต่อเต่าสี่แจ้งไซส์เท่ากับจำนวนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งไซส์ก่อนนะคะเพราะว่าแม่แม่จ๋า
แล้ว
XS นะคะอก34ความยาว24ค่ะ S อก36ความยาว25นะคะ M อก38ความยาว26ค่ะ L อก40ความยาว28ค่ะ XL อก42ความยาว29ค่ะ 2XL อก44ความยาว31ค่ะ 3XL นะค อก 46 ความยาว 32 4XL นะคะ อก 48 ความยาว 32 5XL อก 50 ความยาว 32 ค่ะ
เอ
อ๋อ อันคุณพี่บอแมนใส่ราคาแล้วก็ใส่คู่อันตามจำนวนเด้พี่ต้องจิ้มลิงก์ก่อนนะครับจิ้มลิงก์แล้วไปที่เพจนะครับรีซอร์สปอร์ตนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วพี่ถึงใส่รหัสเนาะแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยพี่เจนนี่ก็คือว่าตอนนี้คนแบบแชทรัวม
เพราะว่าตอนนี้แชทรัวมากใช
รัวมาก
าก
พ่ลังโตเกียว
เมนแล้วมันดูดมาท่านเพิ่นบอกว่าไงหันหึจ๋า
แมนค่ะ
ผู้ใดใส่กะล่อมือพี่น้อง
ใช่
อ่ะโอเค
หน้าบ่อาบก็ยังพี่กองใส่กะล่อคือเก่า
อ๋อ 4 ตัว 1,600 บาทนะ
600 บาท
ว้า
ครับ
คือเอาสิแม่
ว
เอาจังสี่นะคะ ก็คือว่าเราซื้อ 1 ตัวในราคา
ใช
369 บาท
่
แต่ถ้าเราซื้อ 2 ตัวราคาจะลงมาเป็น 700 บาท ถ้าเราซื้อ 3 ตัวนะคะ 1,020 บาท ราคาจะถูกลงมาเรื่อยๆ ถ้าเรารับ 4 ตัวนะคะ 1,600 บาท คือราคามันจะถูกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับผม
แห้งซื้อหลายแห้งถูกนะคะแม่นะคะ
แมนอยู่เหรอ
จิ้มลิงก์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสนะคะ จิ้มลิงก์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสรับ 1 ตัวต่อเต่า 1 ตามด้วยไซส์รับ 2 ตัวต่อเต่า 2 ตามด้วยไซส์
เร็วเร็ว มันดุ่มเรื่องตอนนี้
รับ 3ตัวต่อเต่า 3 ตามด้วยไซส์รับ 4 ตัว
นี่ยังสี่ตัวเหรอ
ต่อเต่า 4 ตามด้วยไซส์จิ้มลิงก์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสในแชทนะคะ
แถมฟรีหนึ่งตัว
ฮะ
แถมฟรีหนึ่งตัวนี่
อ๋อ ซื้อสี่ตัว
อ๋อ
เออ
1,600 บาท
ใช
แถม่ฟรีหนึ่งตัวเป็นได้ห้าตัวไปเลยค่ะ
ว้า ว
มันตัวโต
โอ้
ป้า
ย
โอ้ย
โอ้
แล้วแม่
น่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
สามแ
ย
ล้วสามตัวนี่ล่ะ
สามตัวไม่
สามตัวก็1,000ถูกแล้วนี่
1,020 บาท แม่สี่ตัวคุ้มมาก
ถูกแล้วใช่ไหม
1,600 บาทได้ห้าตัวเพราะว่าแถมหนึ่ง
เแถมหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่งตา
ทุกคนอยู่ในงง
อ๋อเขามอง
ให้หน่อยกล่องเบิงอยู่
มัน 1,400หรือเปล่าท่าน บอแมนนะพี่น้องเพิ่นแถมอีกตัวหนึ่งเป็นหาตัวนะพี่น้อง
แม่
แมน
เด้อ
ห้าตัวเท่ากับ 1,600 บาทคุ้มมากมาก
จัดไป
บายบาย
เดี๋ยว
ขออนุญาตตาเหลือกหนึ่งกลุ่มค่ะ
บอกไหม
ตอนนี้แชทแตกแล้วตอนนี้แชทแตกแล
เย
พี่น้อง
้ว
้
มีลูก
สั่งแล้วนะคะ อย่าลืมกดโอนด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีปลายทางนะ
แมนแมน
ใช
คะพี่น้อง่
โอนด้วย
แมน
พี่น้องอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าหันนี้ มีลูกให้บอกร้านนะครับวันนี้
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าซีตัวนี่1,600 บาทแถมหนึ่งตัวด้วยนะครับผม
จัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะ
ใช่ส่งฟรีด้วยนะคะ
ซื้อหนึ่งตัวก็ส่งฟรีเหมือนเดิมแม่นบ่คุณเจนี่ซี่โฟ
ใช
แมนหนึ่งตัวก็ส่งฟรีสองตัวก็ส่งฟรีสามตัวก็ส่งฟรีสี่ตัวก็ส่งฟรีห้าตัวก็ส่งฟรีหกตัวก็ส่งฟรีเจ็ดตัวก็
โอ้ตกลง
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเข้าไปแล้วมีแต่รุ่นสีแดงรุ่นสีแดงนะก็คือเป็นรุ่นแรกนะครับ
สี่ตัว
แมนค่ะ
ใช่รุ่นสีแดงคือรุ่นก่อนหน้านี้นะ
อันนี้เป็น ใช
รุ่น
่
คะ
limited
แต่พี่ต้องพิมพ์รหัสไว้
ใช
ตาม่รหัสที่เหมือนพี่เจนนี่บอกเลย
แต่อันนี้นะคะคือคอลเลกชันใหม่คอลเลกชันปัจจุบันนี้นะคะ พี่ๆก็คือสีสวยสดใสมาก ดูสีแกมใส่สีแกมใส่แล้วน่ารักมากแกมมานี่
แม่นแล้วครับหาตัว
ราคาไม่ได้ผิดนะครับ4ตัว
เร็วๆ
1,600 แถมฟรีอีกตัวเป็นทั้งหมด5 ตัวนะ
แม่นแล้วจ้า
สีแกมใส่แล้วน่ารักมากดูสิแก้มขายหน่อยเร็ว
ครับ พี่นฤมลจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วก็พิมพ์รหัสในแชทเลยเด้อว่าเป็นพิมพ์รหัสดูดนาไอ้นาไรเด้บอกเพื่อนน้
พิมพ์รหัสหน้าแชท
ใช่
พิมพ์รหัสหน้าแชท
ๆพิมพ์รหัสหน้าแชทนะคะ
พอเรากดลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์รหัสหน้าแชทนะครับผมระบบถึงจะหลุดนะครั
จะดูดเด้อ
ใช่
ยกที่หนึ่ง
แล้วโปรโมชั่นนี้
โน้ตอย่างนี้
อากาศร้อนใส่สบายใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
อากาศร้อนใส่สบาย
สีมันเป็นสีเย็นนะครับผม ช่วงนี้แบบ
ใช่ มันเป็นสีโทนเย็น
ใช่ มันเป็นสี
มันก็จะทำให้เย็นนะคะ มันไม่ร้อนใส่แล้วไม่ร้อนใช่
นี่อันนี้อาจจะเคยเจอใน EP ที่ 10 เนาะ
ใช่อาจจะใน
นะครับผมแล้วมีแม่ๆทักบอกว่าเสื้อสวยมากหาซื้อที่ไหนตอนนี้ยังซื้อไม่
EP 10 ตอนนี้ยังไม่เปิดขาย
ซักเท่าไหร่ก็ไม่จืดไม่ซีด
แม่ค่ะ
เอาอันนี้ขนาดไปเล่นแป้งเล่นยังมากพี่น้องซัก88เทื่อแล้วก็ยังพอให้
ใน EP 10เนี่ยคือ
แม่เดี๋ยวแม่ฟังหนูก่อน
88เทื่อแล้ว
แม่ฟังหนูก่อน 4 ตัวเท่ากับ1,600มันจะเท่ากับตัวละ 400 แต่ว่ามันได้แถมฟรี1ตัวเท่ากับตัวละ 320 บาทถูก ต้องคิดแบบนี้นะคะแม่เราต้องคิดแบบนี้เพราะว่าเราได้แถม1ค่ะ
สั่งยังไงสั่งยังไง บอกวิธี
สั่งนะคะ แม่แม่ฟังก่อนนะ สั่งนะคะให้เราจิ้มลิงก์ไปก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสนะคะ ไม่ใช่พิมพ์รหัสในไลฟ์สดนะ ถ้าเราพิมพ์รหัสในไลฟ์สดนะคะ มันจะไม่ดูด ให้แม่จิ้มลิงก์ก่อนพอเราจิ้มลิงก์ไปปุ๊บ เราจะเจอเพจรีซอร์สปอร์ตเป็นห้องแชทนะคะ เป็นห้องแชทแล้วเสร็จทีนี้เราค่อยพิมพ์รหัสตามด้วยไซส์นะคะ รับหนึ่งตัวต่อเต่าหนึ่งแล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะ รับสองตัวต่อเต่าสองตามด้วยไซส์ รับสามตัวต่อเต่าสามตามด้วยไซส์ รับสี่ตัวต่อเต่าสี่ตามด้วยไซส์นะคะ แต่ถ้าสี่ตัวนะคะต่อเต่าสี่นะคะ เราจะได้ในราคา 1,600 บาท แต่เราได้เสื้อทั้งหมด 5 ตัวเพราะว่า 4 ตัวแถม1ค่ะ
เขาบอกว่าทีมงานใส่ไซส์อะไรกันบ้างอย่างเช่น
ให้แจ้งทีละคนดีกว่า
ช็อปเปอร์ใส่ไซส์ L ครับผม
ใช้ L
ใส่ไซส์ L ใส่รีเทนเนอร์อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับผม
ซัปเปอร์ไซส์ L จ้า
ใช่ครับประมาณนี้ครับผม
อาร์ตล่ะอาร์ตล่ะ
ของอาร์ตใส่ไซส์ LD ครับผม
โอ้
ใส่ XL ครับผม XL XL
รวบไปเลยรวบไปเลยรวบไปเลย
สแตมป์ละจ้า
จะใส่ไซส์ M ค่ะ
เขาบอกว่าอยากเห็นน้องลีโอพูดบ้าง
ลีโอลีโอ
ขายหน่อย
ไหนดูซิสแตมกับเจนนี่พูดเยอะแล้ว
ลีโอ S หรอลีโอ S
ลีโอบอกราคาคุณภาพคุณสมบัติลูก
เร็วเร็วเร็วลีโอ
แน่นอนครับใส่ดีแน่นอนแล้วก็สวยเย็นสบายอากาศร้อน
ราคาเท่าไหร่เริ่มต้นตัวหนึ่งเท่าไหร่ลูก
เริ่มต้น 369 บาทครับ
ส่งฟรีได้เหรอ
ส่งฟรีทุกออเดอร์ครับ
เลิศนะครับ
แล้วก็จะสั่งกี่ตัวก็ส่งฟรี
ส่งฟรี
แต่ว่าของกอบเล่นแบบเด้อ
มันมีกรอบดอกเพราะเขาจะมีลิขสิทธิ์อยู่
ใช่ไม่มีของกรอบนะทุกคน
ให้กรอบ
โอ้มามามาอีกมาอีก
เออเขาทุกคนเลยครบอยู่
มามาครบครบครบ
ครบแก๊งเลยนี่เดี๋ยว
ไปไปไปขายขายนี่จ้าไปอีก
ที่นี่ที่เดียวนะครับผมรีซอร์สปอร์ต
เยอะมากสต็อกวันนี้ก็คือแบบว่าเยอะมากผู้ใดสิเมาก็ได้เด้อพี่น้อง
เออ
เมาไปโหลก็ได้นะ
เข้าครบทุกคนไหมกล้อง
ซื้อไปใส่ทางบ้านได้เลยนะครับผมช่วงนี้เนาะ
ซื้อไปฝากลูกฝากร้านก็ได้ค่ะ
แล้ว
ไม่แต่ว่าเวลา FC ที่ใส่เสื้อโตเกียวมาเวลามาหน้าเวทีมันเด่นจริงนะ
ใช่
คน FC เรานี่หนาแบบว่าโตเกียวนี่หนาสีนะมันจะแบบเด่นเลย
ใช่
เป็นกลุ่มไปเลย
มันจะดูแบบว่า อุ้ย FC เรามา FC โตเกียวมานะคะ ใส่เสื้อตัวนี้ปุ๊บก็คือรู้เลยค่ะว่าเป็น FC โตเกียวนะคะ พลังโตเกียว
แบบรวมกันแบบมองกล้องนี่หน่อยแล้ว
เอ็มไปขึ้นคอนเสิร์ตเยอะดิอยู่หน้าเวทีโอ้ย FC เข้าตัวนี้ได้ไหม
เอิมบังโอเคไปหนึ่งเดียวไปศิลปินคุณภาพครับแก้ว เสียงแน่นเอียด ไม่มีแผ่ว
เต็มจอเลย
ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม